สวัสดีค่ะ ยายนงพาเข้าสวนอีกแล้วค่ะ เช้าแลง เช้าแลง เข้าสวน เข้าสวนผัก นี่ ปลูกไว้อยู่ไว้กินเนาะพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ไว้กิน นี่ น้ำก็เอาน้ำประปานี่แหละ หดนี่ คือมะเขือก็กำลังใหญ่ ปลูกอันละนิดละหน่อย ปลูกทุกอย่างนั่นล่ะ ปลูกทุกอย่างนั่นค่ะ แต่ว่ามีอันละนิดอันละหน่อย บ่ได้หลายดอก หิวอันใดก็ หิวผักแป้นก็ได้กินผักแป้น หิวผักกาดก็ได้กิน หิวอันใดก็ได้กินแหละ เพราะว่าปลูกไว้ทุกอย่าง แต่มีแต่อย่างละหน่อย สวนครัวหลังบ้าน ปลูกไว้กับใส่กระถาง พี่น้อง ยายนงพามาเบิ่งผักชีลาว นี่ค่ะ ผักชีลาวกำลังเกิดนี่ค่ะ เบิ่ง เหลียวเห็นบ่พี่น้อง มา ผักชีลาวกับหญ้ามันเกิดนำกัน อีหยัง โอ้ ตา อันไม่ใช่ตาดีดอก นี่ค่ะ นี่ผักอีตู่ ผักบักเขือ กิน ปลูกไว้กิน นี่ค่ะ ผักชีลาวกำลังเกิดนี่ ต้นนี้น้อย หว่านได้สองมื้อกำลังเกิดตุปุติปิ พะเยาะพะแยะขึ้นมาอยู่นี่ ฮะ เดี๋ยว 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 ค่อยกัน นี่ค่ะ ปลูกใส่กระถางเลยค่ะ ไก่บ่เคลียร์ใส่กระถางไว้ ถ้าบ่ใส่กระถางนี่ โอ้ย ไก่มาเคลียร์คักเคลียร์นี่ งามเลยค่ะ มันยาวเลยเด้ นั่นน่ะ ยาวยาว ยาวคือหยังนี่ จังสี่ไก่เคลียร์ยาก ถ้าปลูกไว้กับดินนี่ โอ้ย มูลหมด เขามาเคลียร์คักเลย น้องหอนแล้ว เดี๋ยวยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ยายนงจะออกไปแล้ว สวัสดีค่ะ